ดูเหมือนว่าจะยังคงค้างคาใจแล้วก็ยังไม่จบค่ะสำหรับอดีตตลกชื่อดังชูษีเชิญยิ้มหลังจากที่ก่อนหน้านี้ถูกโยงเป็นตลกชอช้างทิ้งลูกทิ้งเมียเกาะวัดกินจนเจ้าตัวต้องออกมาสวนกลับไปก่อนหน้านี้ค่ะแล้วก็ยังได้มีการเอ่ยถึงอาจารย์ดังคนหนึ่งที่ได้มีการพูดกลางรายการดังในทำนองที่ว่าตลกที่ทิ้งลูกทิ้งเมียไปเกาะวัดกินผมพูดเลยมันมีหลายคนไม่รู้ละไอ้ตลกที่เป็นดาวไทยก็เยอะแยะไปหมดประเทศนี้อยู่ๆก็ไปร้องสวนเยอะผมไม่ได้พูดถึงใครคนใดคนหนึ่งผมพูดรวมๆแต่ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่จบค่ะพอล่าสุดค่ะทางด้านของชูษีก็ยังออกมาอัดคลิปรอบสองฝากถึงอาจารย์ดังอีกครั้งประมาณว่าอย่าใจแคบแน่จริงก็เอ่ยชื่อมาเลยดีกว่าเพราะคนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เขาก็ได้รับผลกระทบไปด้วย สำหรับประเด็นนี้ค่ะสืบเนื่องมาจากประเด็นสะเทือนสังคมของหมอบีทูตสื่อวิญญาณและทิดจอร์จอดีตหลวงพ่ออลงกตวัดพระบาทน้ำพุค่ะที่ถูกตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องเงินบริจาควัดรายชื่อการครอบครองที่ดินจำนวนมหาศาลรวมไปถึงเรื่องราวต่างๆที่สังคมตั้งข้อสงสัยและเพิ่งถูกเปิดเผยออกมาลุกลามมาที่วงการบันเทิงวงการศิลปินตลกที่มีข่าวค่ะว่ามีตลกที่มีการถือครองที่ดินแทนทิดจอร์จหรือไม่ซึ่งก็มีการออกมาเปิดคำใบ้แบบรัวๆโดยมีอักษรย่อทั้งจอจานแล้วก็ชอช้างค่ะโดยอักษรย่อทั้งสองนี้เนี่ยทางด้านของอาจารย์จตุรงค์จงอาสาก็ออกมาโพสต์ลอยๆแต่สะเทือนค่ะว่าตลกไทยพระดังๆหลักๆจะมีสองตัวตัวแรกจอจานอ้างนักร้องนักไทยนักการเมืองตบทรัพย์พระอีกตัวชอช้างอ้างตนเป็นคนดีมีศีลธรรมแต่หาแหลกกับพระเกาะพระแหลกไม่ทำงานทำการบ้านช่องไม่กักทิ้งลูกทิ้งเมียให้เพื่อนดูแลซึ่งชาวเน็ตเองก็ต่างคาดเดากันไปค่ะว่าเป็นใครกันแน่ก่อนที่ต่อมาค่ะทางด้านของเจ๋งดอกจิกก็ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์สะเทือนฟาดกลับคนที่ตั้งข้อสงสัยปฏิเสธว่าไม่ใช่ตนอย่างแน่นอนแล้วก็มีบางช่วงในโพสต์ค่ะที่บอกว่าจะบอกให้ตั้งแต่ตูเกิดมาอายุปูนนี้เพิ่งได้เจอหลวงพ่ออลงกตตอนที่มีข่าวแล้วที่วัดสองครั้งครั้งละไม่เกินสิบนาทีไปดูข้อเท็จจริงในวัดว่ามีอะไรบ้างที่ท่านทำไว้ให้สาธารณประโยชน์แล้วก็ขึ้นไปกราบท่านให้กำลังใจท่านในยามที่ท่านไม่มีใครแล้วนำข้อมูลมาโพสต์ให้กำลังใจกลายเป็นว่าไปถือครองที่ดินแทนเฉยโคตรมั่วเลยว่าแถมไปเอาเงินวัดอีกอับปีจันไรความคิดจริงๆไปก็ไปเองกินเองนอนเองเติมน้ำมันรถเองอยากช่วยท่านเผยแพร่อีกมุมหนึ่งที่คนไม่พูดถึงสรุปตู่ไม่เกี่ยวเฮอะไรพวกที่ไปหากินกับหลวงพ่อนำโครงการไปหาแหลกเป็นปีๆมึงไม่ต้องมาสงสัยตู่อีเวนก็ต้องบอกเลยค่ะว่าทิ้งท้ายไว้สะเทือนเลยทีเดียวละค่ะฟากของชูษีเชิญยิ้มค่ะก็ออกมาเปิดใจผ่านทางสื่อดังปฏิเสธค่ะว่าไม่ใช่ตนอย่างแน่นอนค่ะ โดยบอกว่าวัดพระบาทน้ำพุอยู่ตรงไหนพี่ยังไม่รู้เลยเชื่อไหมกับอดีตพระลงกฎก็ไม่เคยสนิทสนมแต่เคยกราบตอนบังเอิญเจอพร้อมกับยืนยันว่าไม่เคยเข้าไปกราบที่วัดไม่เคยรู้จักเป็นการส่วนตัวเรื่องนี้พี่เฉยๆคำดีมันก็ตลกเราอยู่เฉยๆเรื่องมันก็มาหาได้มันเป็นกรรมหรือเปล่าแต่คนที่เอามาตรฐานตัวเองมาตัดสินก็น่าจะหนักกว่าผมนะเจตนาคือกรรมกรรมคือการกระทำถ้าเรายังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนอย่าเพิ่งไปตัดสินลูกสาวเนี่ยส่งมาชอช้างก็ชูษีแต่มันก็มีหลายชอช้างนะตลกเล็กๆเยอะแยะตำรวจเขาไม่ได้โง่เขาก็มีหลักฐานเยอะแต่เรื่องราวก็ยังไม่จบค่ะเพราะว่ายังคงถูกโยงอย่างต่อเนื่อง จนก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านของชูษีเชิญยิ้มค่ะได้มีการออกมาอัดคลิปสวนทางด้านของอาจารย์ดังคนหนึ่งค่ะที่ได้พูดผ่านรายการดังในทำนองพาดพิงถึงตลกคนหนึ่งที่ทิ้งลูกทิ้งเมียไปเกาะวัดกินตลกดาวไทยในประเทศมีเยอะซะด้วยแต่ไม่ได้เจาะจงว่าหมายถึงใครพอพูดรวมๆทำให้ชูษีรู้สึกติดใจกับคำพูดนี้จนเจ้าตัวต้องออกมาอัดคลิปสวนกลับค่ะ
ตลกที่แบบทิ้งลูกทิ้งเมียไปเกาะวัดกินบ้าง
อุ้ยตายแล้ว
แบบ
อาจารย์
เอ่ยชื่อผมพูดเลยมันมีหลายคน
โอ้ตายแล้ว
ไม่รู้ว่าไอ้ตลกที่แบบเป็นดาวไถเยอะแยะไปหมดประเทศ
ผมไม่รู้เรื่องตลกรู้แต่วงดนตรี
เอาวงดนตรีก็มีก็มีก็นั่งอยู่ก็ไปร้องสวนเยอะไม่ผมไม่ได้พูดถึงคนใดคนหนึ่งผมพูดรวมๆว่ามัน
<laughs> ผมไม่ได้พูดคนใดคนหนึ่งผมพูดรวมๆโอ้โห นี่แสดงว่า ทั้งองค์กรเลยนะมันรวมๆอ่ะอาจารย์ ผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนแต่งตั้งให้คุณนะแต่อย่าลืมนะครับว่าอาจารย์เนี่ยแสดงว่าเป็นคนที่มีความรู้นะ อาวุธที่ฆ่าคนได้คุณรู้ไหมคืออะไรคือคำพูดนี่แหละ คำพูดนี่แหละสามารถฆ่าคนได้โดยไม่ได้ไตร่ตรองโดยไม่ได้คัดกรองจากสติคุณมี เอฟ ซี อ่า เอฟ ซี คุณอาจจะเชื่อแล้วก็มามองพวกผมเนี่ยรวมๆเลวครับองค์กรหลายองค์กรทุกสาขาอาชีพมีเลวมีดีปะปนกันไปเข้าใจคนชั่วไม่มีคนดีจะมาจากไหนใช่ไหมครับผมมาอยู่วัดทิ้งลูกทิ้งเมียอย่าว่าแต่ผมทิ้งลูกทิ้งเมียเลยชื่อเสียงผมก็ทิ้งอนาคตผมก็ทิ้งหน้าที่การงานผมก็ทิ้งผมทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างในตัวผมเนี่ยแต่สิ่งที่ผมไม่ทิ้งก็คือ หน้าที่เพราะผมยังมีแม่มีลูกและภรรยาทุกวันนี้ภรรยาผมก็อยู่ด้วยกันอยู่ที่วัดนี่แหละแต่นอนกันคนละที่ไม่ได้สมสู่หรือว่ามั่วสุมกันอยู่ในวัดอย่างที่พวกคุณคิดกันไม่ใช่นอนกันคนละที่ คุณพูดแบบนี้แสดงว่าเหมารวมนะคนอยู่ที่วัดแสดงว่าชั่วหมดผมอยากให้คุณเปลี่ยนมุมมองนะครับอย่างเช่นตัวผมเนี่ยผมยอมรับผมเป็นคนชั่วแต่ที่ผมมาอยู่วัดแต่บางครั้งบางทีผมอาจจะเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนสันดานก็ได้จากคนที่เคยชั่วเคยกินเคยขี้เคยปี้เคยนอนเล่นการพนันทุกสิ่งทุกอย่างผมอาจจะเปลี่ยนก็ได้ดัดสันดานตัวเองโดยมาขัดมาเกลาโดยแบบมาปฏิบัติเนี่ยนะครับตลกอีกหลายคนนะครับที่ยังไม่ได้ออกมาศิลปินอีกหลายคนที่ยังไม่ได้ออกมาผมไม่รู้นะคุณออกมารายการนู้นรายการนี้ออกมาพูดธรรมงธรรมะหรือว่าพระคนนู้นพระคนนี้ออกมาวิจารณ์คนนู้นคนนี้ผมไม่รู้แต่ผมขอบอกนะคนที่มีธรรมะเนี่ยจะไม่มองคนอื่นชั่ว รู้คนนู้นดีคนนี้ชั่วรู้แต่ก็ได้แค่ดู ไม่ตัดสิน แล้วสิ่งที่คุณพูดเนี่ยมันไม่ใช่ปัญญามันมีแต่อคติผมมาอยู่กับหลวงตาสินทรัพย์พระสิ้นคิดเนี่ยหลายๆคนเป็นพันๆเนี่ยล้วนแล้วแต่มีกิเลสทั้งนั้นแหละไม่ใช่ว่าวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์จะเป็นคนดีหมดไม่ใช่ล้วนแล้วแต่เป็นคนไม่ดีดีบ้างมีกิเลสล้วนๆเลยแต่มาขัดมาเกลา มาเปลี่ยนนิสัยมาดัดสันดานอ่านะครับมองมุมเสียใหม่นะครับอย่ามีแต่อคติ
แต่อย่างที่บอกและเกริ่นไปตอนต้นค่ะว่าเหมือนเรื่องนี้จะยังไม่จบเพราะว่าล่าสุดทางด้านของชูษีก็มีการออกมาอัดคลิปพูดถึงอาจารย์คนดังที่ได้มีการพาดพิงถึงตลกที่เกาะวัดกินอีกครั้งโดยบอกว่าเรื่องนี้มันต้องเคลียร์ให้ชัดเจนรู้แจ้งเพราะมันกระทบไปยังสมาคมตลกและสมาคมนักร้องด้วยถูกกล่าวหาพาดพิงพวกตลกหลายคนที่เกาะพระกินเข้าไปอยู่ในวัดมีที่ดินครอบครองไอ้ตลกชอช้างบอกไปเลยว่าเป็นไอ้ชูษีมันไม่มีหรอกชอเป็ดชอเท่งชอนุ้ยชอโหนงชอชูษีนี่แหละบอกไปเลยผมไม่ได้โกรธไม่ได้แค้นหรอกแต่มันเสียความรู้สึกตลกหลายๆคนที่เขาไม่ได้รู้อีโหน่อีเหน่ด้วยผมก็ไม่ได้ออกมาปกป้องนะผิดก็ว่าไปตามผิดแล้วถ้าคนที่เขาไม่ผิดล่ะเขาเสียหายขนาดไหนครอบครัวเขาจะเป็นทุกข์มากขนาดไหนตลกคุณอย่าประมาทนะเขาเนี่ยเคยไปเล่นทั่วฟ้าเมืองไทยเมื่อก่อนเดือนละเท่าไหร่แต่ตอนนี้มันก็แน่นอนแหละอาจจะมีงานซบเซาแต่อย่าลืมว่าตลกเองเขาก็มีธุรกิจเปิดร้านอาหารเปิดอะไรเยอะแยะบางคนเขาขายบะหมี่ขายหมูกรอบเดือดร้อนกันทั้งองค์กรครับผมไม่ทราบว่าเข้าข้อกฎหมายไหมประเภทที่มาด่าทอตำหนิอาชีพศิลปินตลกนักร้องหรือหมิ่นประมาทผมก็ไม่รู้เพราะผมเนี่ยก็จบแค่ป สี่ใครจะฟ้องไหมผมก็ไม่รู้แต่ผมอยากให้ประชาชนเสพข่าวอย่างมีวิจารณญาณผมเชื่อมั่นคนไทยทั้งประเทศมีปัญญาแยกแยะออกอันไหนดีอันไหนชั่วผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูกคนที่เขาไม่รู้เรื่องด้วยมันจะพลอยซวยพลอยเดือดร้อนไปด้วยก็บอกมาเลยผมได้อยู่ในวัดมาอยู่กับหลวงตาเนี่ยแหละและผมก็ไม่ได้ออกไปไหนไม่ได้ไปเล่นตลกแล้วมันเป็นอดีตเราก็เห็นอกเห็นใจเพื่อนพ้องน้องพี่ด้วยกันทำไงได้โดนพาดพิงแบบนี้ก็ต้องมีคนออกมาพูดกันบ้าง นอกจากนี้ค่ะทางชูษียังบอกอีกค่ะว่าเขาเรียกว่าอาจารย์เนาะผมก็ขอเรียกว่าอาจารย์ด้วยแล้วกันผมก็อยากจะบอกว่าอาจารย์ไม่ชอบขี้หน้าผมมาหลายภพหลายชาติหรือเปล่าผมไม่ทราบได้อาจารย์อยากใช้ความมโนใช้ความคิดไปยัดเยียดให้คนอื่นเขาผิดพลาดเนาะบ้านเมืองเรามีกฎหมายนะครับตำรวจเนี่ยเขาเก่งเขามีหลักฐานอยู่แล้วไม่ต้องกลัวอย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินโอ้ยคนที่เขามีปัญญาเขาไม่สร้างศัตรูหรอกครับมีแต่คนโง่นั่นแหละที่สร้างศัตรูผมอยากให้อาจารย์เปิดใจให้กว้างอย่าใจแคบอาจารย์เนี่ยไปมาหลายวัดแล้วเนาะลองเปิดใจมาวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ดูบ้างนะครับแต่คุณผู้ชมค่ะที่พีคไปมากกว่านั้นค่ะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางด้านของชูษีค่ะได้มีการลบคลิปดังกล่าวออกจากช่องทางต่อต่อแล้ว รวมไปถึงคลิปก่อนหน้านี้ที่มีการพูดถึงอาจารย์ดังด้วยเช่นกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะก็ไม่ทราบค่ะว่าอาจารย์ดังคนดังกล่าวที่ชูษีได้มีการพูดถึงนั้นจะหมายถึงใครนะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ช่อง YouTube TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะ และสำหรับใครค่ะที่สนใจติดต่อโฆษณาติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะ